เพราะว่ายางมันแรงจัด มะม่วงอันนี้
ลูกนี้ก็ตัด
โอเคค่ะ
โอ้โหลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยครับ
อันนี้จะประมาณ หกร้อยกรัมได้
ได้ได้ เจ็ดถึงห้าร้อยกว่าห้าร้อย
ฝากของไว้นะ ใช่ใช่
อ๋อครับ
ไปหมดแล้วเหลือแค่
โอ้รุ่นก่อตั้งเลยนะคุณแม่
ก่อตั้งรุ่น เบิกค่ะเบิกค่ะรุ่นนำมาเข้าเข้าหมู่บ้านไปนอนที่เชียงใหม่เอาความรู้
ไปที่ไปที่ไปเชียงใหม่
ใช่
คุณแม่ก็ไปด้วย เอาพันธุ์มาเลยตั้งแต่ที่นั่นโอ้โหยอดเยี่ยม
เรียกว่าบอกผมก็ไปบอกว่า เอาอยากจนไปหาพันธุ์ ค่ะนั่นนั่นเป็น เป็นบุญที่ได้เอามาปลูกมาเพราะว่าพ่อหลวงได้ประทานมา
จน ขอโทษบอก ตำรวจที่จับว่ามหาชนกเอามาชื่อคนมาเรียน เพื่อที่จะจับเขาจับก็จับสันตัวสัน
ตอนแรกอะค่ะเขาบอกว่าเอามาใช้ได้ยังไงชื่อนี้เพราะว่าเป็นชื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อไปเขาก็ค่อยเริ่มเข้าใจ
ท่านพระราชทานมา
ใช่
ใช้ได้
ใช่
เนี่ยบางทองนี่ อืม แต่แล้วที่ที่ต้องทิ้งไปเสียไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ก็น้อยนับว่าเสียน้อย ครับ น้อยมากเลย ปีที่แล้วออกเยอะออกเยอะก็เสียมาก